สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ สลับอารมณ์มาชมทับทิมพม่าเนื้อแก้วไซส์ใหญ่ๆกันบ้างนะครับ เม็ดนี้เป็นทับทิมพม่าบ่อโมกกนะครับ เนื้อแก้วไซส์ใหญ่ๆเลย เม็ดบิ๊กบึ้มเลยนะครับ ไซส์นี้ห้าสิบห้ากะรัตครับ ห้าสิบห้ากะรัตทับทิมเนื้อแก้วพม่า ลักษณะรอยตัดสีโทนสีชมพูเข้มสีชมพูอ่อนชัดเจนนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็นออกแนวสีชมพูเข้มนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแนวเนื้อแก้วสีชมพูอมอ่อนๆ เวลาอยู่ในร่มก็จะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวเรือนเงินชุบทองคำขาวเพชรสวิตครับ ลองชมงานดีไซน์นะครับ ตัวนี้ งานดีไซน์วอศูนย์ศูนย์เจ็ด วี ไอ พี นะครับ มีตัดกลีบเพชร สลับยิงทรายด้านข้างนะครับ ด้านข้างงานเต็มฟอร์มทีเดียวนะครับ เว้นช่องไฟด้านบนยิงพิงโกบริเวณหน้ากระเปาะนะครับ เพิ่มความโดดเด่นของเม็ดยอด ชิ้นนี้ห้าสิบห้ากะรัตสำหรับคนชอบทับทิมพม่าเนื้อแก้วไซส์ใหญ่ๆ ลองพิจารณาชิ้นนี้ดูครับ ไซส์นิ้วสามารถแก้ไขได้นะครับ เสนอราคาชิ้นนี้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ได้ทับทิมพม่าไซส์บิ๊กบึ้มเลยนะครับ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยครับ ไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาดช่วงหลังๆ สีเขาอาจจะไม่ได้แดงสดใสหรือว่าชมพูเปรี้ยงป้างนะครับ แต่ไซส์นี้แล้วเป็นเนื้อแก้วด้วย แล้วก็มีจ้ำชัดอย่างนี้เนี่ยพม่าชัดเจนครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก แปด เก้า เจ็ด เก้า ครับ ซื้อที่นี่ไม่มีความเสี่ยงนะครับ รับไป ของสวยไม่สมค่าตัวส่งคืนได้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับ บิ๊กบึ้มเลย